โอ้ย โอ้ เฮ้ยอย่าหยุดดิเฮ้ย
ตั้งใจตั้งใจ
สำหรับคนที่ชอบมวยไม่ควรพลาด แอดเลยพักยก PK PK เชียร์สนุกลุ้นมันเหมือนได้อยู่ขอบสนาม แอดเลยพักยก PK PK
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้
ได้หมดครับพี่
ได้หมด มั่นใจเข้าไว้ เข้าใจไหม
ครับ
มั่นใจกล้าแน่หน่อย
เฮ้ยดูหน้าดิราศีจับขนาดนี้พร้อมร้อยใช่ไหมครับเนี่ย
แน่นอน
อย่าเบียดกังวล มั่นใจในตัวเอง เนี่ย
นี่ก้มหน้าทำสมาธิอยู่ครับยังไม่ได้ฝ่อไม่ได้ฝ่อ
ข้างซ้ายใจหรือปอดแค่นั้นแหละ
ดี
เออเอาเลย เดี๋ยวนี้แชมป์มวยสากลเลยกู
ลงให้หมดทุกคนจะได้รู้
โอ้ย
ต่อยไปเลยพี่ไม่เจ็บหรอก
โอ้ย
นาทีผ่าน
เดี๋ยวดิน้ำเฮ้ยโอ้ใหญ่ว่ะเดี๋ยวดิ อย่าหยุดดิออกการเลยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ต่อยไปต่อยไปไม่เจ็บหรอกต่อยมาเลย
นาที
กี่ผ่านแล้วเวล เหลือกี่ผ่านแล้วเหลือกี่นาที
เหลือ1 นาทีครับ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเออเร็ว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 หนึ่งนาทีเร็ว
ต่อยโดนได้ไงวะ
ยุบบอกแล้วบอกแล้วยุบ ยุบ เร็ว ไม่ถึง4 ยกแน่
สามยกสามยกสามยก
40 วิ
โอ้ยโดนมา
เขาไม่มีตกใจ
ปุ้งไป มือแล้ว
โอ้ยปืน30 วิ30 วิ
อยู่
โอ้ยตัวเล็ก
โอ้ย
ตัวเล็ก
อยู่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ดิ
โอ้ย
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 เฮ้ย
กูบอกแล้วของจริงกูบอกเลยลูกนี้ของจริง โอ้ยแม่ตัวใหญ่ล้มดังโดนอย่างเงี้ยกูบอกเลยกูโดนไปแล้ว เฮียกูโดนไปแล้วลูกเนี้ยกูบอกเลย
ไป
อุ้ย
ฮะ
ยกแรกเป็นไง
เกิดทิมไว้ตรงนี้ล่ะ ทิมอ้ายสาว่าเป็นหยังอยู่ได้ ให้เจ้าไป กับคนที่เขาพาเจ้าไปได้ ต่อ
ยกที่สองครับ
แล้วลูกเก่ง
โอ้ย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  ที่ผ่านแล้วบอกด้วยนะ อุ้ย ไรไม่เป็นไร โดนให้จำ
โดนหน้าไม่เป็นไร มารักไม่โดนเลย
เออเบียดแล้วใหญ่กว่า
ผีเผาเขาไม่ได้เลยอะ ปุ้งไหม
โอ้ยโดนทุกตาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
ยกแรกไอ้ดำลงไปแล้ว
คืนมาดิ
อุ้ย
โดนท้องอยู่เลย
ปุ้งไป ปุ้งไป
อุ้ย เฮ้ยได้ใจนี่หว่า ได้ใจเหรอ
ปุ้งไป ปุ้งไป ปุ้งไป
โอ้ยหมดแล้วครับ
ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้งไป โดนต่อ
มือหลวมมือหลวมโอ้ย
เฮ้ยอย่าหยุดดิเฮ้ย มีอาการแล้วเฮ้ยอย่าออกอาการได้ไงอ่ะโดนน็อกนะ
ไอ้ดาวมึงดูดิโดนสองมีอาการ ดาวมึงมาเช็คดิ
พุ่งไป
ดาวโดน
พุ่งมา พุ่งมา พุ่งมา
มีตกใจโอ้โหเก๋ากว่าเยอะ
ต่อเลย พุ่งพุ่งพุ่ง
นี่ไง
อุ้ย
พุ่งมาพุ่งมา
เขาชอบเลย
พุ่งมา
30 วิ30 วิ
30 วิ30 วิ
พุ่งมา พุ่งมา
กูนี้จะครบยก
พุ่งมา
10 วิ
พุ่งมา
โอ้ย
พุ่งมาพุ่งมาพุ่งมา
เฮ้ยอย่าทำเขาได้โดนบ้างเลยอย่าออกอาการเนี่ยไม่เอา โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
มาดิ ของโดนได้แล้วข้ามโดน ทำไม
ปืนแล้วเว้ย
อุ้ย หยอกกันเอา
ปืนแล้วก็หมดไปเลย
ยังหรอก
ดูด้วยความขาดครับเขาตัวเล็กกว่าเลยเขายืนใหญ่กว่าไอ้ดำอ่ะไม่งอตัว
โอ้ไหม
เอ้ยเต็มขา
ลงมาแล้ว
แล้วผมชกได้แบบนี้นะ
บอกเลย ถ้าชกได้แบบนี้มึงไม่ต้องมาเป็นยูทูบเบอร์หรอกเป็นที่อะไรก็ไปต่อยมวยดิไอ้สัตว์ต้องชกได้ขนาดนี้ฮะมึงจะเป็นทำไมฮะเดี๋ยว
ผมเป็นแชมป์โลกแล้ว
เออนี่ถ้ามึงชกได้ขนาดนี้
ปล่อยแล้ว
1,000
พุ่งมา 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 พุ่งมา
เฮ้ย
เจ็บลั่นมืดหมดเนี่ย หลอกอ่ะมีหลอกที่มวยอ่ะ
2,000
เจอมวยเร็วทำไงเจอมวยเร็วทำไง
พุ่งมา
เออแรงแล้ว
ไอ้นี่แค่ส่วนตัวไอ้สัตว์
ปัญญาหลุด
เออมันยาวเลยเร็วอยู่ว่ะอยู่ว่ะเฮ้ย เฮ้ย
ไหวไหม
ไหวไหวไอ้สัตว์
โดนน้ำโดนน้ำ
โดนน้ำแล้วโอ้ย
เอามีอาการ
อะไรพี่
ท้าทายออกลูกท้าทายท้าทาย
ไปสุด
อุ้ย นาที20วิ
โอ้โห ระยะ1 เมตรไม่โดน
เฮ้ย
ก็ปล่อยมันทำไป
มันหมดแล้ว ยังเหลือ
เหลือ
ยังเหลืออยู่
1 นาทีเวลถึงนาฬิกาไว้เดี๋ยวเขาเหยียบ
ยังเหลืออยู่
นาทีเดียวแล้วน่ะนาทีเดียวแล้ว
ไปดิ
นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวน้ำแข็งใจเฮ้ยแข็งใจ เฮ้ย
ขอชุดเงินขอชุดเงินเลยนาทีสุดท้าย
นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวแข็งใจแข็งใจ
โอ้ย
อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
เวลาพูดจะต่อยไอ้เหี้ย
เร็ว
พูดอยู่นั่นแหละ
เร็วกี่วิแล้วบอกมันด้วย
50 50
50 วิ50 วิ เฮ้ย อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้40 วิโอ้ยเฮ้ย
ไม่มีตกใจไม่มีตกใจ
30 วิ
แล้วมันยัง หรือไม่โอ้ยโดนอีกแล้ว
นาทีครึ่งนาทีครึ่ง
โอ้ยยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่
กี่นาทีเร็วกี่นาทีโอ้ย
ไหวอยู่
30 วิเรา ไปผ้าเร็วผ้า ผ้าไปผ้า ผ้าเร็ว30 วิ
10 วิ10 วิแล้ว10 วิแล้ว10 วิ
อุ้มอุ้ม
10 วิเว้ย10 วิ
10 วิ10 วิ
5 แล้ว 5 4 3 2
หนึ่ง โอ้สุดยอดครับผม
ถ้าตัวเท่ากันตายนะ
เป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับ
ดีมากเลย
ดำดีมาก
อันนี้อวยหรือเปล่า
ไม่อวยเรื่องจริง
แล้วติดตามพี่ก้องได้ทางไหนบ้างครับเนี่ย
ทาง YouTube ครับผมก้องฟ้า CPF ครับ
นี่
ครับ
คลิปแรกก็ไหนคลิปแรกคลิปแรกคลิปแรก
มาแล้วเว้ย
เอาเลย
มาแล้วเว้ยคลิปแรก
วันนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้ยเบเบ
เอ้
เอ้ยอยู่ไหนแล้วอ่ะ